ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมที่ติดตามช่อง มณีแทรกเตอร์ รถไถถูกๆครับ วันนี้แอดก็จะมารีวิวรถไถครับ สามสิบเอ็ด แรง ตัวนี้ใหญ่ค่อนข้างใหญ่นะครับผม สามสิบเอ็ด แรง สามสิบเอ็ด แรงแต่ตัวใหญ่มาก เป็น Iseki รุ่น ที เอส สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ เอ่อ หรือว่า Iseki ไอ้ สามสูบตัวใหญ่นะครับ เป็นเครื่องยนต์สามสูบ Isuzu นะครับ เครื่องยนต์ Isuzu นะครับ ปั๊มก็เป็นปั๊มของ Isuzu นะครับ ขนาด สามสิบเอ็ด แรงนะครับ แรงม้าจริงๆก็น่าจะอยู่ราวๆ สามสิบห้าถึงสามสิบหก แรงครับ เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะครับ ยางหน้านะครับ เป็นยาง โอตานินะครับผม เป็นยางใหญ่เลยครับ ยางแปดสิบหกนะครับ เป็นยาง ในเกรดเดียวกันกับพวก แอล สามสี่ นะครับ ตัวนี้ เอ่อ เป็นรถตีเทิร์นนะครับ ก็แอดจะขออนุญาตขายตามสภาพเลยก็คือหลังจากที่เช็คแล้วคือเครื่องยนต์ดีนะครับผม เพลาหน้าใช้ได้นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับผม ก็เพลาหน้าใช้ได้นะครับ ตัว ยางหน้าเนี่ยอยู่ให้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นยางโอตานิ ข้างนี้เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ข้างนี้เป็นซูเปอร์สโตนนะครับ ก็อยู่เกือบเป็นร้อย ข้างนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผม เป็นยางซูเปอร์สโตนครับ เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ <coughs> ตัวเครื่องก็จะ แห้งๆเดิมๆอย่างเงี้ยครับ เครื่องก็จะ แห้งๆเลยนะครับผม เดี๋ยวจะเปิดฝาเครื่องให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเกียร์ อิเซกิจะเป็นแบบนี้เลยครับผม พวกตระกูล ที เอส ทั้งหลายครับ ใครที่ใช้รถ ที เอส อยู่ครับ ยางหลังจะเป็นยาง ขอบยี่สิบสี่นะครับ ตัวนี้ใส่ เก้าจุดห้า มา เก้าจุดห้า มา จริงๆใส่ได้ถึง สิบสองจุดสี่ ยี่สิบสี่ ครับ หรือว่า สิบสามจุดหก ยี่สิบสี่ ได้ครับ เป็นยางบั้งนะครับ ก็ให้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท้ายก็เป็น แห้งๆนะ พี ที โอ ใช้ได้นะครับ รู้สึกว่า พี ที โอ เขายังไม่เคยใช้งานนะครับ สีจะเป็นสีเดิมนะครับ แขนหลังไฮดรอลิกดีนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกไอของอิเซกิของ kubota รุ่นเก่าไม่ค่อยแพงนะครับ ประมาณสาม สามพันบาทนะครับ สามพันกว่าบาท ยางหลังขวาก็อยู่ราวๆ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นยางบั้งนะครับ เป็นเนี่ยครับ เป็นปั๊มของ Isuzu นะครับ เป็นปั๊ม เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เอ่อเนี่ย Made in Japan นะครับ ถ้าใครเล่นรถ Isuzu อยู่จะเขาจะรู้จักปั๊มตัวนี้ครับ <coughs> เป็นปั๊มเหมือนรถเจ็ดสี่นะครับนี่ครับเครื่องยนต์ Isuzu รถเจ็ดสี่รถสมัยก่อนนะครับ รถเจ็ดสิบสี่ ไอ้รถไอ้สี่ล้อกลางนะครับ ก็ ให้ดูสภาพเครื่อง แห้งๆครับ ไม่มี เยิ้มนะครับ แต่พวกนี้มันอะไรมันหาง่ายครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ Isuzu ครับ บางชิ้นส่วนก็ใส่ร่วมกับ ไอ้ Isuzu เค บี ครับ เค บี สองพันสอง หรือว่า Faster Z นะครับ เครื่อง อ่ะ เดี๋ยวจะเปิดหม้อน้ำให้ดูครับ โอเค ตอนนี้ก็ เดี๋ยวอาจจะสาธิต เครื่อง เครื่องดีมากครับ เครื่องไม่มีไอเลยเนาะ ไม่ต้องเผาหัวนะครับ ถ้าเกิดแบตแรงๆไม่ต้องเผาหัว เดี๋ยวเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ มันเย็นๆนะ เพราะว่าเพิ่งล้างมาก็อาจจะเผาหัวนิดนึงครับ เครื่องไม่มีไอนะครับผม เดี๋ยวจะลองดับ พอดีฝาหม้อน้ำมันตกครับระหว่างการถ่ายทำ โอเค น้ำไม่ดันนะครับ เครื่องดี อ่ะ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูคราวนี้ไม่ต้องเผาหัวนะครับ ติดเลย เครื่องดีมากครับ ฝา ฝาวาล์วไม่มีไอนะครับ ไม่ข้างล่างก็ไม่มีไอครับ เดี๋ยวจะให้ ลุงสาธิต เอ่อ ขับการขับให้ดูนะครับผม ก็ให้ลุงขับดีกว่า เพราะว่าแอดเองก็ เช็คได้ว่าเครื่องดีไม่ดีเพาหน้าใช้ได้ไม่ใช้ไม่ได้ครับ แต่เรื่อง รายละเอียดของอิซากิก็อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ เออให้ลุงแกขับ โอ้โหบอกเลยว่าแรงจัด ใครเอาไปลากเลิกอะไรเนี่ยได้หมดเลยนะ นี่ อันนี้เซียนรถไถเก่าครับ อืม รถไถน่าจะอ่อนกว่าอยู่นะฮะเพราะว่าลุงแกจะแปดสิบแล้วครับแต่แกยังเฟี้ยวอยู่เลย โอ้โห โอ้ยอมเลยฮะ คราวหน้าเช็คให้แล้วนะครับ คราวหน้าเนี่ยรู้สึกว่าปลอกเพลากลางมันหลุดนะครับก็แอดก็เลย ให้ทีมงานเปลี่ยนเพลากลางให้ใหม่ครับ ก็ ราคาเอาไปกันแบ่งปันกันถูกๆเลยครับผม แอดขาย หกหมื่นสามพันบาทครับ โอเค อ้อ ขอบคุณนะครับ ลุงดอนที่มาสาธิตครับ โอเคครับจบการรีวิวอ้อลืมยกหางยกหางยกหางให้ดูหน่อยครับ เอาลงเอาลง อ่าขึ้นขึ้นเอาลงเอาลงเอาลงอ่าโทษนะครับ อ่าเหยียบพอ โอเคยกหน่อย พอโอเคสวยงาม ครับเอาไว้เนี่ย อ้าวเรียบร้อยครับโอเคครับผมขอบคุณครับ